ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ เส้นทางทวินเฟลมหลังจากนี้ เนื้อหาคลิปนะคะ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นการสื่อสารหรือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งมาให้กับคุณ ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ต้อง ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ไม่ใช่ช้าๆได้พร้าหลายเล่ม คือมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลาและมันผ่านมานานมากจริงๆกับหลายๆคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ทวินเฟลมนะคะ การรอคอย การอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนทับ ปัญหาที่คุณรู้สึกว่ามันเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันอีกก็ยังไม่จบสักที มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ และทุกครั้งมันก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ในความสุขก็มีความทุกข์ ในความทุกข์ก็มีความสุข ไม่สามารถละทิ้งจากกันและกันได้สักทีนะคะ แต่หลังจากนี้มันเหมือนมีบางอย่างที่คุณจะได้โอกาสในการเติมเต็มและก้าวกระโดดในเส้นทางชีวิตของคุณเอง พลังงานของทวินเฟลมนะคะ มันอาจจะช่วยให้คุณได้เปลี่ยนตัวเองในหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องของความคิด ทัศนคติ แต่มันหมายถึงความสัมพันธ์ มุมมองชีวิต และสิ่งต่างๆ เพราะงั้นเหมือน Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะบอกว่า ไอ้สิ่งที่รอๆกันมา หรือว่ามีปัญหากันมาโดยตลอดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นเหมือนเส้นทางที่ช่วยบ่มเพาะตัวตนภายในของคุณให้มีพลังชีวิต พลังใจ มีความเข้าใจชีวิต และการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างในอดีตกรรมเก่าๆ เพื่อเข้าสู่เส้นทางของการรู้แจ้ง การเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง และทำให้คุณสามารถมีความสุข มีพลังใจ และมันเป็นการเยียวยาอดีตของคุณในเวลาเดียวกันนะคะ เหมือนบางคนเคยผ่านเรื่องแย่ๆในชีวิตมาก่อน และในช่วงเวลาเนี้ยคุณได้รับโอกาสในการยุติความรู้สึก toxic พวกนั้น พลังงานของคุณกำลังจะพัฒนาขึ้นไปนะคะ กำลังก้าวกระโดดขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนมีเรื่องของโชคลาภนะคะ การเงิน ความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา คุณเคยคิดหวังอะไรไว้อะค่ะ มันกำลังจะไขว่คว้าสิ่งนั้นได้แล้วนะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะมันยังมีความเป็น High Priestess ความคลุมเครือในบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สามารถแก้โจทย์ได้ทั้งหมดในคราวเดียว แต่ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้มันสอนให้คุณได้ สร้างพลังงานจากข้างใน ให้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่กล้าเคลียร์ กล้าจบ กล้าตัดสินใจ กล้าไปต่อ และมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความกลัว ความอยาก ความปรารถนา กิเลสตัณหา หรือว่าสิ่งที่คุณเคยติด สิ่งที่โลกเนี้ยเป็นธรรมชาติว่าทุกคนจะต้องมีความกลัวหรือความ ติดชะงักกับบางสิ่งบางอย่าง แต่มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณน่ะได้คลี่คลายความกลัวในใจของคุณออกไป คุณโอบรับอดีตของคุณทั้งหมดและตัวตนภายในของคุณ และคุณมีพื้นที่สำหรับ ความสุข ความ enjoy ในชีวิต ความสนุก และการเคลียร์อะไรบางอย่างหลังจากนี้ค่ะ บางคนจะเป็นลักษณะการเคลียร์ชีวิตในอดีต เคลียร์หนี้สิน เคลียร์ปัญหา เคลียร์ความสัมพันธ์เก่า หรือเคลียร์กันให้ชัดกับคนที่เป็นคู่ของคุณ หรือคู่ทวินเฟลมของคุณ แต่การเคลียร์ตรงนี้มันจะช่วยให้คุณรู้แจ้ง เข้าใจทุกสิ่งตามความเป็นจริง ชัดเจนในเส้นทางของคุณเอง และความสัมพันธ์ว่าจะอยู่จะไปจะเอายังไงต่อ แต่พลังงานนะคะ มันเหมือน ไม่ว่าคุณจะเคลียร์อะไรหรือจบยังไงก็ตามนะ พัฒนาต่อแน่ๆค่ะ จะไม่มีการหยุดชะงัก คุณจะเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนาน และโอกาสดีๆในชีวิตหลังจากนี้ ข้อความจากคนที่คุณรัก หรือข้อความบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้คุณได้ไขทุกๆปัญหาอุปสรรคในอดีต จนกระจ่างชัด และเมื่อทุกอย่างกระจ่างชัดแจ้งแล้วอะค่ะ คุณจะไปต่อ ซึ่งการไปต่อเนี่ย มันจะเป็นการไปต่อที่งดงาม เป็นสภาวะพลังงานที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นการเติมเต็ม 10 เหรียญ ซึ่ง 10 เหรียญมันคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์และ การเต็ม 10 สิ่งต่างๆที่คุณเคยรู้สึกขาดแคลนจากข้างใน มันจะได้รับการปลดปล่อย คุณจะมีช่วงเวลาในการใคร่ครวญตัวเอง ช่วงเวลาในการตกผลึกความสัมพันธ์ในอดีต ชีวิตเก่าๆทั้งหมด และพลังงานทวินที่ช่วยคุณได้กลับไป พบเจอการสะท้อนบางอย่างในอดีตของคุณ มันกำลังจะจบในไม่ช้านะคะ พลังงานทั้งหมดของคุณกำลังจะได้รับโอกาสในการก้าวกระโดดจากตัวตนเดิมๆ ไปสู่วิถีชีวิตใหม่ ซึ่งในที่นี้มันมีหลายพลังงาน แต่ละคนนะคะก็จะเหมือนกับอยู่ในจุดที่คลุมเครือมานาน จบก็ไม่จบ ไปต่อก็ยังไม่ไป อะไรก็ไม่อะไรสักอย่าง จะไปจากกันก็ไปไม่ได้ แต่ในช่วงเวลาหลังจากนี้มันได้เวลาในการเคลียร์ที่ชัดเจนนะคะ บางคนจะมีการกลับมาพูดคุยสื่อสารพบเจอกันอีกครั้ง บางคนจะมีการก้าวออกจากความสัมพันธ์เพื่อเลือกเส้นทางของตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้น แต่ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนอะค่ะ พลังงานของทวินเฟลมหลังจากเนี้ย มันคือการเคลียร์อดีตเพื่อเติบโต ดังนั้นคุณจะเคลียร์ทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวดบาดหมาง และวางพลังงานเศร้าๆ ดิ่งๆ ดาวๆ พวกนั้นลงซะ แล้วหลังจากนี้มันจะเป็นการพลิกฟื้นผืนแผ่นดิน เพื่อเติบโตและงอกงามมากขึ้นกว่าเดิม ทุ่งหญ้าที่เคยแห้งแล้งนะคะ ก็ได้เวลาที่จะ ปรับพื้นดินใหม่ เพื่อเตรียมเพาะปลูก มันเหมือนคุณได้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่มัน สับสนย้อนแย้ง เหมือนคลื่นลม เหมือนพายุ เหมือนเป็นคนที่จบชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อเติบโตเป็นคนใหม่ไปเลยอะ และมันมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ ดังนั้นไม่ว่ายังไงอะค่ะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ไหวแล้วนะ คุณจะแย่แล้วนะ ให้ลองขอพรจาก Higher Self และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้เขาช่วยเปิดทางสว่างให้กับคุณ ให้คุณสามารถเคลียร์พลังงานลบ เคลียร์เรื่องราวที่เป็นทุกข์และสิ่งที่ไม่ดีในอดีตได้ทั้งหมด ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยความกระจ่างชัด ไม่คลุมเครืออีกต่อไป การขอพรขออธิษฐานจิตที่ตั้งมั่นตรงเนี้ย มันจะสื่อไปถึงเส้นทางในชีวิตข้างหน้าของคุณด้วยนะคะ พอเมื่อไหร่ที่เราปรารถนาความชัดเจน เราจะไม่ทนอยู่กับความคลุมเครือ เราจะเลือกเส้นทางที่ชัด เลือกรับรู้ความเป็นจริง และเลือกที่จะอยู่ในพลังอำนาจของตัวเอง เพื่อที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าอีโก้อัตตาหรือว่าตัวตนเก่าของคุณจะพยายามเรียกร้องให้คุณกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ อยู่ในวิถีของความเจ็บปวดความทุกข์ความซ้ำซากจำเจ คุณก็จะไม่เลือกสิ่งนั้นค่ะ เพราะว่า2ไม้กับ1ไม้เนี่ยมันอยู่ข้างไพ่เดท ซึ่งมันหมายถึงการเริ่มต้นสู่อนาคต หลังจากจบสิ่งที่ไม่ดี มันเหมือนการตายแล้วเกิดใหม่ แต่ไม่ได้เป็นการตายจริงๆ แต่เป็นการตายในเชิงลักษณะของ ความเป็นตัวตนเก่าสู่ตัวตนใหม่ ดังนั้นมันกำลังจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ กำลังจะไปต่อสู่อนาคต กำลังจะได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และหลายครั้งทวินเฟลมของคุณเดินมาส่งคุณที่จุดเนี้ย เพื่อที่จะให้คุณสามารถที่จะเยียวยาและเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า พลังงานของทวินมันเป็นกระจกสะท้อนนะคะ แต่เมื่อสะท้อนกันแล้วอ่ะ มันไม่ใช่การที่เราจะต้องเกลียดกัน เพราะว่าพลังงานในจิตวิญญาณมันเต็มไปด้วยความรัก ดังนั้นสิ่งที่คุณประสบพบเจอมันจึงเป็นความรักและความกลัว ในเวลาเดียวกัน จนกว่าคุณจะสามารถสะสางความกลัวในอดีตเยียวยาและ เปิดพลังงานข้างในของคุณออกมาจากความรู้สึกเจ็บปวดในวันวานไปสู่ชีวิตที่มันเต็มไปด้วยสีสันและความสุขและการตัดสินใจในเส้นทางชีวิตของคุณเอง บางครั้งมันจะมีจุดที่คลุมเครือบ้าง บางครั้งคุณจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย คุณรอคำตอบจากใครบางคนมานานมาก แต่มันไม่มีคำตอบที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจนสักที แต่หลังจากนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่ตอบใจตัวเองได้นะ ด้วยตัวคุณเองเลย มันก็จะเป็นคำตอบที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะส่งมาให้กับคุณทำให้คุณได้ออกจากภัยพิบัติ ความยุ่งยากการรอคอยและจังหวะเวลาที่มันดูไม่ลงล็อกสักทีคุณจะได้ออกมาจากสิ่งเหล่านั้นมันจะมีคำตอบให้กับคุณแม้จะไม่ใช่คำตอบจากปากของคนคนนั้น แต่มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเคลียร์ตัวเองได้ชัดเจน แต่หลังจากนี้พลังงานของคุณจะ ก้าวไปสู่ energy ที่ดีขึ้นความสุขความสนุกความสดใสร่าเริงคุณอาจจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่ๆนะคะหรือไม่ก็เป็นลักษณะของสัตว์เลี้ยงเด็กๆบริวารคนที่เข้ามาเติมสีสันและความสุขให้กับชีวิต ซึ่งมันจะเป็นเหมือนหนังคนละม้วนจากอดีตไปเลยอะค่ะทุกอย่างจะนำพาคุณไปสู่ ชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่คุณเคลียร์ตัวเองชัดแล้วนะคะเส้นทางทวินเฟลมมาส่งคุณที่นี่ตรงนี้เพื่อให้คุณเยียวยาอดีตเพื่อให้คุณวางความเจ็บปวดเพื่อให้คุณเป็นอิสระและก้าวออกมาสู่ตัวตนใหม่ที่ดีกว่า เส้นทางหลังจากนี้ค่ะคุณจะได้รับอะไรดีๆอีกเยอะแยะเลยค่ะมันเป็นไปได้ทั้งการได้พบเจอกับคนที่ใช่ในวันที่เหมาะสมและเป็นไปได้ทั้งช่วงเวลาที่คุณจะได้คืนดีในเรื่องราวทั้งหมดที่บาดหมางมาในการสะท้อนของกระจกสะท้อนทวินเฟลม ซึ่งพลังงานนั้นเขาไม่ได้ระบุปลายทางในแรนดอมนี้นะเขาแค่บอกว่าการเดินทางของทวินเฟลมณจุดนี้ค่ะคุณได้จบ session เก่าในตัวตนเดิมและการคืนดีกับอดีตทั้งหมดของคุณการโอบรับ สิ่งเหล่านั้นเข้ามาไว้ในตัวคุณเองเคลียร์ปมประเด็นปัญหาที่มันค้างคามาเนิ่นนานการรอคอยมันไม่ได้แย่ค่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือน ทำให้คุณได้บ่มเพาะอะไรใหม่ๆทำให้คุณได้ชัดเจนกับเส้นทางของตัวเองมากขึ้น ในขณะเดียวกันเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะคุณสามารถตัดสินใจได้แล้วค่ะว่าคุณต้องการที่จะไปต่อในรูปแบบไหนคุณจะเป็นคนเลือกเองและพลังงานข้างในอะค่ะมันจะเป็นสิ่งที่บอกคุณได้ว่าทิศทางไหนคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ เวลาที่คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการเคลียร์ครั้งนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นทางที่ใช่นะคุณจะรู้สึกชัดเจนคุณจะรู้สึกทรงพลังคุณจะรู้สึกมีความสุขมีความกล้าหาญ แต่ถ้ามันไม่ใช่อะค่ะคุณจะรู้สึกเจ็บปวดและหวาดกลัวคุณจะยังไม่พร้อมและไม่มั่นใจ ดังนั้นทุกคนที่อยู่ในเส้นทางทวินเฟลมหลังจากนี้คุณจะเคลียร์ energy ตัวเองได้คุณจะตัดสินใจในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าโลกจะบอกคุณว่ายังไงไม่ว่าความสัมพันธ์จะไปต่อได้หรือไม่ได้ คุณจะชัดเจนในเส้นทางของตัวคุณเองค่ะ พลังงานของการสะท้อนทำให้คุณเติบโตและทวินเฟลมของคุณมาส่งคุณถึงจุดนี้เพื่อให้คุณมีอิสระ และเป็นตัวเองอย่างแท้จริง และไม่ว่า session ต่อไปหรือว่าเรื่องราวต่อไปของคุณน่ะมันจะเป็นหนังม้วนไหนนะคะจะเป็นการอยู่แบบคืนดีกับเขาการรอคอยเขาต่อไปหรือว่าการหาคนใหม่หรือการไปต่อในเส้นทางของจิตวิญญาณข้างหน้ามันเป็นพลังงานที่ดีเสมอค่ะคุณจะชัดมากเลยว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่ใช่พลังงานคุณจะเต็มอะค่ะคุณจะไม่รู้สึกอ่อนแอไม่รู้สึกร้องขอหรือว่าเจ็บปวดอีกมันจะมีแต่ความสุขความหลั่นล้าความสบายใจและคุณจะรู้สึกได้ว่าอดีตทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งกับเขาและกับชีวิตทั้งหมดของคุณมันได้รับการเยียวยาแล้วคุณพอใจและคุณมีความสุขกับชีวิตและคุณไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกเพราะทั้งหมดนั้นมันมีเหตุปัจจัยของมันและคุณเข้าใจแล้วว่าบทเรียนเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับคุณเพื่ออะไร แล้วคุณก็ได้โอกาสในการก้าวเดินต่อด้วยความแบบเลือกได้อะว่าหลังจากนี้ชีวิตคุณน่ะถ้าคุณไม่ติดกับดักในอดีตไม่ติดความเจ็บปวดติดบ่วงกรรมในอดีตแล้วคุณจะไปต่อทางไหน ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรความสุขความชัดเจนภายในอะค่ะจะเป็นเข็มทิศให้กับคุณทำให้คุณรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ใช่สิ่งไหนคือสิ่งที่ไม่ใช่ และเมื่อคุณเชื่อและฟังเสียงภายในพลังงานข้างในของคุณมันจะเป็นเส้นทางของทวินเฟลมจริงๆมันไม่ใช่แค่การอยู่คู่กันกับคู่ทวินนะแต่มันคือพลังงานของจิตข้างในที่เบิกบานชัดเจนกับตัวเอง หลายครั้งเราจะสับสนว่าเส้นทางทวินเฟลมมันคือการอยู่ร่วมกันกับเนื้อคู่ทวินเฟลมของคุณแต่ความจริงแล้วอะค่ะทวินเฟลมคือกระจกสะท้อนเพื่อให้คุณนะ รู้จักทุกด้านของตัวเองโอบรับและเติบโตจากสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นไม่ว่าคู่ทวินที่เป็นมนุษย์โลกของคุณจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ เมื่อคุณเชื่อมั่นศรัทธาและมีความทรงพลังอำนาจข้างในและคุณเติบโตเป็นคนที่คุณรู้สึกดีที่สุดกับตัวเองและดีที่สุดกับโลกรอบตัวของคุณเอง นั่นจะเป็นเส้นทางทวินเฟลมเสมอค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายเนื้อของอีกฝ่าย แต่คือพลังงานภายในต่างหาก และเราเชื่อนะคะว่าเส้นทางทวินเฟลมหลังจากนี้ของทุกคนที่เจอแรนดอมนี้นะมันเป็นเส้นทางที่ใช่ ถูกและคุณจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนในพลังงานภายในของคุณว่า คุณถึงจุดที่ เข้าใกล้การยูเนียนจริงๆซึ่งมันไม่ใช่ภาพมายาของร่างกายภายนอกที่อยู่ด้วยกันแต่มันคือ energy พลังงานภายในที่มันชัด กับตัวคุณเองการยูเนียนคือพลังงานข้างในค่ะเพราะทวินเฟลมคือจิตดวงเดียวกัน เราอยู่ร่วมกันและสะสางวิบากกรรมร่วมกันจากภายในเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขจิตประภัสสรเบิกบานและตื่นรู้ และเข้าใจเส้นทางของชีวิต คุณจะรับรู้ได้ค่ะว่ามันคือวาระของการยูเนียน เพราะว่าสิ่งที่คุณพบเจอ สิ่งที่คุณรับรู้ สิ่งที่อยู่กับคุณ มันคือพลังงานภายในดวงจิตของคุณเอง การสะท้อนของทวินเฟลมจะยุติลงเมื่อคุณอยู่ในความ balance ของการเป็นตัวตนภายในที่แท้จริงในตัวคุณเอง ไม่ใช่การเป็นเปลือกของตัวตนที่ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งที่โลกบอกหรือสิ่งที่คนอื่นบอกว่าทวินเฟลมคืออะไร คุณจะวางหนังสือทุกอย่างและรับฟังเสียงภายใน และปัญญาภายในของคุณจะเป็นหนังสือที่ ถูกที่สุด ชัดเจนที่สุด และเป็นเส้นทางชีวิตที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ เพราะงั้นคุณจะเข้าถึงภูมิปัญญาภายในอะค่ะ หลังจากเนี้ยมันจะเป็นเส้นทางที่กระจกสะท้อนจะค่อยๆยุติลง เพื่อให้คุณเห็นว่า มันถึงจุดที่คุณอะได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว เมื่อนั้นการยูเนียนจะบังเกิดค่ะ สหภาพแห่งใจ ความสมบูรณ์พร้อมจากภายใน ความระลึกรู้จากภายใน มันคือทั้งหมดของเส้นทางทวินเฟลม แล้วเราเชื่อว่าหลังจากนี้คุณกำลังจะถึงมันละ ในไม่ช้าค่ะ ทุกอย่างมันจะ balance และสมดุลได้ และคุณจะกระจ่างชัดในเส้นทางทวินเฟลมของคุณ มันจะเป็นพลังงานที่ดีให้กับคุณหลังจากนี้ และมันจะเป็นพลังงานที่คุณส่งให้กับโลกรอบตัว หลังจากนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตไปสู่เส้นทางของการ union ในสหภาพแห่งใจในตัวตนภายใน ในพลังปัญญาและบารมีภายในได้ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ใครที่รู้ตัวเป็น Light Worker Twin Flame ยังมีพอดแคสต์นะคะ ในระบบ VIP สมาชิกของช่อง สามารถกดสมัครสมาชิกและเข้าไปรับฟังพอดแคสต์เพื่อเข้าใจเส้นทางนี้ และก้าวผ่านทุกอุปสรรคปัญหาเพื่อเข้าสู่การ union และแสงสว่างภายในในเร็ววันนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ